ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ คลิปนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่ ผู้ที่ชื่นชอบงัวงามเนาะ มาเอาทีเด็ดงัวชุดใหม่สุดโตเด้อครับเด้อ จากคุณต้าฟาร์มครับพี่น้อง นี่แหละมาแต่ละเทื่อนะครับ ผู้ใดหาเฟรมนี่แบบนี้อยู่ มาเอาได้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงวันที่ 3 นะครับ วันอาทิตย์พี่น้องครับ ผู้ใดว่างก็ช่วงแลงขี่มาเบิ่งก็ได้อยู่คอกนะครับเนาะ หรือโทรปิดโทรมัดจำไว้ก่อนก็ได้นะครับ มีงัวมาฝากพี่น้องนี่ งามๆ นะครับเนาะ นี่แม่ลูกเทพเฟรมใหญ่ๆ แบบนี้ก็มีมาให้นะครับพี่น้องครับ พิกัดของคุณต้าฟาร์มก็อยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามเนาะ
ครับ
อยู่แถววิทยาลัยเกษตร แม่ลูกเฟรมใหญ่แล้วก็บักงามเลยนะครับพี่น้องครับ ลูกก็ได้
ลูกตัวแม่
แล้วก็มื้อนี้มี CY096 ให้พร้อม ผู้ใดอยากจะได้เนาะ นี่อยากได้แดงๆ แบบนี้เนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกัน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ บุญชูกะสิพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยทักทายกับทางคุณต้ากันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคุณต้าฟาร์มครับ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ครับ เบอร์โทรนะครับ 085 ครับ 008 7566 เบอร์ไอดีไลน์ก็ 095 180 9560 ครับ เฟซบุ๊กก็แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับผม
นี่อยากได้งัวงามมาเอาอยู่นี่นะครับพี่น้องครับสั่งได้เด้อพี่น้องครับ
ครับ
อยากได้แบบราคาแบบไหน เอาแบบบัก 200,000 ก็ได้ แล้วมาให้ได้พี่น้องครับ
ได้ครับ
ผู้ใดมักงามๆ นะครับเนาะ หรือมีงบอยากได้งัวแสนกว่าเป็นจังไดนี่โทรหาเรานะครับ
ครับ
ตัวแรกเอาตัวไหนครับ
ตัวแรกเอาลูก CY096 นะครับ ใบหลอดครบ
นี่นะครับเด้อ ลูก CY096 เด้อครับพี่น้องครับ อันนี้มีใบมีหลอด ตัวนี้ได้แดงเข้มเลยนะครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะผมเบิ่งกัน
ไล่มือเบิ่ง งัวน้อยอยู่เลยครับ
อันนี้งัวน่ะเกิดวันที่ 29 ถึง 21 กันยา 65 นี่แหละ ก็งั้นประมาณปี 2 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับ
งัวอายุได้หน่อยอยู่พี่น้องครับ แต่ว่ามันโตใหญ่นะครับเนาะ
ใบหลอดครบ
สูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สูง 140 บวกลบครับ
140 บวกลบ เป็นงัวที่แดงใหม่ทั้งโตแล้วก็หุ่นถึกหุ่นลึกนะครับพี่น้อง
ครับ
140 บวกลบนะครับเด้อพี่น้องครับ หัวโล้นๆ เฮ็ดเขาให้แล้ว บ่ทันได้ตีเบอร์นะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดหางัวเอาไปเป็นแม่บอก เก็บเม็ดสีแล้วก็ได้ความหนาพร้อม ตัวนี้เลยครับ เอาไปตีเบอร์เอานะครับ
ทายาทลูก CY096
CY096 แท้ๆ หายากเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ใบหลอด
ตัวนี้ ครบ ใบหลอดครบ อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ
ฮู้ครับ งัวตัวนี้ฮู้ครับ
ฮู้เชื่องๆ เดี๋ยวราคาจั่งฟังกันครับพี่น้อง
จับได้บายได้ครับ
จับได้บายได้นะครับพี่น้องครับ
นะครับ
นี่เบิ้ง นี่นะครับเด้อ เบิ้งแผ่นหลัง เบิ้งอ้อมๆ พี่น้องครับ เบิ้งทั้ง
หนอกงามครับ หนอกใหญ่
หนอกใหญ่พร้อมนะครับ เอาเบิ้งมุมนี้นะครับเนาะ
หน้างามครับ
เดี๋ยวจะไปถามราคาให้นะครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวจะเบิ้งรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
หนอกใหญ่
พวกนมนี่ก็บ่ติ่ง
ขวัญก็จับดีครับ ขวัญหม่องนั่งทับเลย
นี่ขวัญอยู่หลังตะหนองนิดเดียว อยู่หม่องนั่งพอดีนะครับพี่น้อง
ครับ เล็บขาแข็งดี นมสี่เต้าครับ
ครับผม
นมก็งามครับ นี่ หางลากดิน
เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่เล็บหน้าก็ได้นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เอา เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับ ตัวนี้คุณตาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
75,000 ครับผม
75,000 นะครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้
ดันมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวมัน
สีแดง
แสงจักหน่อยจะเบิ่งสีชัดๆ นะครับเนาะ
สีแดง
ดันมาอีก ดันมาอีก นี่ ดันมาอีก เอา 75,000 นะครับพี่น้องครับ นี่ อยากได้แบบนี้มาเอา อันนี้ให้เบิ่งเม็ดสีนะครับพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่งมุมสูงนำพี่น้องบัดนี้ นี่ ตัวนี้แจ่มนะครับเนาะ
สีแดงบ่มีด่างครับ
75,000 แดงบ่มีด่างนะครับพี่น้อง
หนอกใหญ่หนอกสวยครับตัวนี้
นี่ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งข้างหน้านะครับเด้อ เบิ่ง เดี๋ยวบุญชูจะเดินอ้อมเบิ่งข้างหน้าให้นะครับเนาะ
ครับ
อึ๊บ เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหน้านะครับพี่น้องเด้อ นี่ ดูด้านหน้านะครับเนาะ เบิ่งบักพร้าวนะครับพี่น้อง ขาใหญ่ๆ อ้วนยั่วเลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ ตัวแรก 75,000 อึ๊บ เดี๋ยวสิเบิ่ง
หนอกใหญ่ครับ หนอกตั้ง หลังตรง
หนอกตั้ง หลังตรงๆ เป๊ะๆ นะครับพี่น้องครับ
ครับ ใบหลอดครบ ลูก CY096
ครับผม ลูก CY096
บ่มีตำหนิครับ รับประกันตำหนิ
ครับผม เอาตัวที่สอง เอาตัวไหนครับ
ตัวที่สอง งัวสาวตัวนั้นครับ
เอางัวสาวตัวนี้นะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผม
ลูก KF68
ลูก KF68 มีใบมีหลอดอยู่เนาะ
ครับ
นี่ตัวใหญ่จังเบิ่งกัน ตัวนี้ลูก KF68 กะ พี่น้องสังเกตหนังคอหนาๆ เลยล่ะ ผู้ใดหาอยู่ น้องเขาจักเดือนละครับ เดี๋ยวมีใบอยู่
นี่ครับ
อ่ะ เนาะครับเนาะ นี่ มีใบอยู่นะครับเด้อพี่น้อง
มันใบยังไงเพิ่นคือเกิด 64
เกิด 64 มันแม่นใบมันบ่นี่
เขาใบให้
อันนี้เกิดวันที่ 13 เดือน 10 ปี 64 ก็แสดงว่างัวตัวนี้ 2 ปีแล้วเด้อตามใบนี่พี่น้อง คันแม่นใบนี่นะ แต่ว่าบ่แน่ใจนะครับเนาะ อ่ะ นี่
เขาใบนี่ให้
เพิ่นเอาใบนี้ให้
หมอเขียนผิดเรื่องเลย
เพราะว่างัวก็น่าจะปีนิดๆ แม่พี่น้อง เบิ่งรูปลักษณ์มันบ่ล่ะ
งัวประมาณปีนึงนี่
ก็ประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่
งัวน้อยอยู่เนาะ
ครับผม
เบิ่งแต่ติว เบิ่งแต่ลักษณะสีผิวสีหยัง
นี่ เบิ่งรูปลักษณ์เอาดิพี่น้อง งัวประมาณปีเดียวนี่แหละ
งัวเพิ่งแยกแม่มาครับ
นี่นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ
กินนมอยู่
นี่ ครับ นะครับ ก็ที่สูงเกือบเบียดๆ 140 น่าจะเกือบๆ ได้นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ ตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้องครับ แข้งขาหนังหนาใหญ่ดีอยู่ เดี๋ยวจะให้เพิ่นไล่ออกมาเบิ่งชัดๆ นะครับเนาะ
ครับ
มาลูกมา นี่ เป็นงัวโบด เบิ่งทรงนี่ดีๆ ครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ถึก เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งทางหน้านะครับพี่น้อง
ดูกใหญ่ครับ ตัวนี้ดูกใหญ่
ดูกแข้งขาใหญ่นะครับเนาะ นี่หนังอวยยั่วนะครับพี่น้อง ก็ธรรมดาสาวน้อยเขาบ่เคยเห็นคนหล่อนะครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ทางคุณตาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
49,000 ครับ
49,000 พี่น้องครับสี่
หัวโล้น
หนังหนาๆเลยนะครับ นี่เบื้องด้านนี้นะครับ 49,000 นี่ตัวใหญ่ แข้งขาใหญ่ โครงสร้างดีเด้อครับพี่น้องครับ
งัวบ่ถึงปีครับ เบิ่งแล้ว
งัวก็น่าจะบ่เกินปีหนึ่งอะพี่น้อง แต่ว่าเรื่องใบนี่จังคุยกันเอากับทางเจ้าของงัวอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ผมว่าใบบ่แม่นดอก
ใบคง
ผมว่างัวมันอ่อนๆอยู่ เออ นี่
แสดงว่าเจ้าของเขาใบผิดให้
แม่น เอาไปคืนซะ เดี๋ยวเราสิใส่ตัวอื่น
ครับ
เอาไปคืนเขา <laughs> นี่นะครับพี่น้องครับ 49,000
ครับ
ตำหนิบ่มีหยังนะครับเนาะ
ดูกใหญ่ ขาแข้งใหญ่ครับนี่
ดูกใหญ่แข้งใหญ่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งช่องไหล่นะครับ หมู่งัวแบบนี้แหละพี่น้องครับ จะให้ลูกหนานะครับนี่
ขาแข้ง
เบิ่งสังเกตแข้งขาใหญ่ๆ
เล็บนี่สักจึกเลยเล็บ
เล็บสักจึกนะครับพี่น้องนะ เห็นบ่ บ่มีตำหนินะครับ เดี๋ยวผมช่วยสิให้เบิ่ง พยายามให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับพี่น้องเด้อ
เพิ่งแยกแม่ครับ งัว
นี่ พยายามจะให้ดู
งัว แผ่นหลัง ผมก็ว่ามัน 10 เดือนนี่แหละงัว
เนาะ งัวบ่เกินปีเพียงตัวนี้ ประมาณปี
9 เดือน 10 เดือนนี่แหละ งัวน้อยอยู่เด้
ครับ ตัวนี้ เอา เรื่องใบเจ้าของเก่าเพิ่นให้มาจังได๋ก็ให้อ่านไปจังซั่นนะพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ เฮาก็เบิ่งพิจารณาเอานะครับ นี่
ซื้อเอาตัวงัว
ดูเอาตัวงัวเป็นหลัก เพราะเฮาไปเลี้ยงเอาลูก
หน้างาม หน้าว่างัวนอกเบิ่งไง
หน้าบ่งาม เอาสองตัว ตัวจริงใหญ่เด้อครับ 49 ต่อเอานะครับเนาะ
140 อยู่ดอก
140 ได้ เดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่ลูกเฟรมบักใหญ่แล้วก็ถือว่าเด็ดเลยเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวฝนก็สิตกพี่น้อง
แม่ลูก ลูกออกฟอร์ดแท้ครับนี่
อันนี้มีใบหลอดให้นะครับเนาะ
ลูกออกฟอร์ดแท้ลูกมัน
อันนี้ลูกออกฟอร์ดนี่ เกิดวันที่ 25 สิงหา 66 เด้อครับพี่น้องครับ นี่ล่ะก็ไล่เอา มื้อนี้ก็วันที่ 3 เดือนธันวาเด้อครับเด้อ จักมื้อจักเดือนแล้วก็ไล่เอาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้ทางคุณตาเพิ่นไล่มาเด้อครับพี่น้อง ออกฟอร์ดตัวนี้นี่งามเด้อครับพี่น้องเด้อ มาดูตัวจริงนะครับเนาะ นี่ แม่บักใหญ่ แม่ 150 กว่าเด้อพี่น้องครับตัวนี้ นี่เบิ่งมุมไกลๆนะครับเนาะ นี่ มุมไกลๆนะครับ ลูกออกฟอร์ด เกิดจากแม่นี่ แม่ก็ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งลูกตัวนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมหามุมถ่ายกันพี่น้อง มุมมันแคบนะครับเนาะ เออ เดี๋ยวเบิ่งมุมนี้ก็ได้ เออ พอได้ครับบัดนี้ นี่ลูกออกฟอร์ดหนังหนาๆนี่พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่สวยงามเด้อครับ ตัวจริงๆนี่พี่น้อง โบดเข้มเนาะ แล้วก็ลำตัวค่อนข้างที่จะเนื้อหนังย่นดีเลยนะครับพี่น้อง แข้งขาข้อขาดำหลังตรงนะครับ เป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ลูกสองครับ
เป็นลูกที่สองของแม่นี่เด้อครับเด้อ เบิ่งความลึกความย่นนะครับตัวนี้
ทรงลูกดีครับ
ถือว่าอนาคตไกลเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ
ใบหลอดครบลูกออกฟอร์ด
เหง้าหางบักใหญ่ใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องครับ
แม่สูง 160 อยู่ดอก
แม่สูง 160 ได้ติ ครับ ผมตีต่ำให้เด้อครับ นี่เบิ่งแม่โลด พี่น้องครับ
ลูกก็ต้องใหญ่คือแม่ล่ะ
ผมเอาตีใส่ 150 บวกให้เด้อครับเด้อ
โอ้ครับตัวนี้
เดี๋ยวให้จังไปเบิ่งไอ้แม่เพิ่นเด้อพี่น้อง เฮาเบิ่งลูกคักๆก่อนนะครับ เออ นี่ขวัญอยู่ตรงนี้สวยๆนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งแนวหลังนะครับเนาะ ดูชัดๆนะครับ
ครับ ใบหลอด นี่เด้อ ลูกออกฟอร์ดแท้เลย
เออ เดี๋ยวผมจะเบิ่งหน้า เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับ เอาออกมาทางนี้ครับพี่น้อง
ไปลูกไป
เออ ไป นี่ เออ ดำน้ำขึ้นมานี่ นี่ เออ นี่ นะครับเนาะ เบิ่งมุมนี่สวยๆ
เด็ดกันเถอะวะ
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งแม่เด้อครับพี่น้อง
งัวฟอร์ดไหม
นี่นะครับเนาะ เป็นงัวเครื่องบด ลูกออกฟอร์ดเกิดจากแม่บักใหญ่เด้อครับ ตัวจริงๆ นี่พี่น้อง
เบิ่งบัดนี้ แม่ นี่ แม่ฮู้ครับแม่
แม่ฮู้ๆ นะครับเนาะ
เดี๋ยวออกมาจูงเบิ่ง
เอาออกไปจูงก็ได้ครับ จั่งเห็นชัดๆ
จูงไปไฮ่ไปนาเลย
ชัดๆ นี่เป็นงัวบด เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งมุมกว้างๆ ก่อนนะครับ
ลูกมา
ราคาจั่งฟังนะครับเนาะ
จูง
เออ มาไหมลูก ลูกเดิน เออ ลูกมาให้ กุ๊กกุ๊ก
ลูกมา มา ลูกมา
กุ๊ก มาแล้ว
ลูกมา
เออ นี่เบิ่งถ่ายยางใหญ่ๆ นี่นะครับแม่เพิ่น
เอามาโชว์
โอ้ย ฝนก็สิตกพี่น้อง เห็นชัดบ่นะครับเนาะ นี่ แม่ใหญ่ๆ เลยนะครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับ เออ เบิ่งแม่นะครับ อ่ะ นี่เบิ่งแม่บักใหญ่เด้อครับ ตัวจริงๆ นี่พี่น้อง เออ นี่นะ เอาลูกมาทางพี่ครับบัดนี้ เดี๋ยวจะถามราคา ไปลูกไป ดันลูกมา
ไปลูกไป
อึ๊บ มาลูกมา
โชว์กันนะ
ยืนเรียงกันจังหน่อย ฮู้เด้อครับพี่น้อง งามพร้อม เออ ยกๆ บัดนี้
อายเฮ็ดหยัง
เอา คู่นี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ราคา 69,500 บาท
69,500 อย่าคิดนานสิ
คือถืกแต่ว่า
ก็ถืกแต่มันหมดละ
นั่นไง
เออ เราย่านบ่ได้กำไรพี่น้อง
มันเว้ารถ 69,000 นั่นได้เว้าแล้ว
69,000 นะครับเนาะ เราเป็นกึกกึกกักกักอยู่วังหันพี่น้องครับ คือถืกแท้ที่ว่านี่เนาะ
เสียดายงัวเลยติ
ไปซื้อมาเท่าใดเนาะ ไปติจำราคาทุนบ่ได้พี่น้องครับ เอากำไร 2,900 คู่นี้พี่น้อง
บ่มีตำหนิหยังครับ งัวมีคุณภาพ
ลืมบอกนะครับ
ชุดนี้
ไม่มีตำหนิแล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ
ชุดนี้มีคุณภาพ กินหญ้าดีครับ เบิ่ง งัวเล็มหญ้าดี
ชุดนี้มีคุณภาพว่าซั่นพี่น้อง
นำไฮ่นำนาเล็มดี
นี่
นี่ หญ้านำสวนหญ้าแห้งก็เล็ม
ตัวนี้งามนะครับพี่น้องครับ ตัวจริงๆ เอามาเบิ่งเอานะครับเนาะ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ก็ราคา 69 เองนะครับเนาะ นี่
ลูกออกฟอร์ด ก็ต่อได้ แม่เป็นสัตว์แล้วเด้
เอาจริงๆ มันต่อได้ 65 ก็พอเอานี่พี่น้อง นี่
<laughs> พี่ต่อหลายแต่
ต่อได้หลาย
นี่ก็บอกราคา
เออ นี่นะครับ 69 นะครับเนาะ ฮ้องไว้
ว่ากินหญ้าดีเลย
เอาย่างกันนะครับบัดนี้
เอาลูกยังกินมา
ฝนนี่ตกแล้วพี่น้อง บุญชูสีฟ้าจักหน่อยเด้อครับเด้อ เอาเดินครับบัดนี้
เอามา มาลูกมา
นมบ่ตุ่มบ่ติ่งหรอกครับผม
กินหญ้าดีครับ
กินหญ้าดี เฟรมใหญ่
อยากจะกินแต่หญ้าลูกแม่ก็เลยคุณ
คู่นี้จัดว่าเด็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะ ซื้อแบบนี้แหละ เมียจังบ่จ่มพี่น้อง เอาตัวใหญ่ๆ นี่ นี่ หมู่นั้นก็งามนี่ครับ งัวสาวสำหรับผู้ใดหาอยู่เนาะครับเนาะ
ใบตอง ใบตอง
ซื้อใบตองบ่
ใบตอง ใบตอง โชว์กันนะใบตอง
ใบตอง เออ ใบตองโชว์ หนังบักหนา
โอ้ย นะครับ อีพ่อคือขายถืกเลยวะ
เนาะ
69,000 นึงวะนี่แม่
อ่ะ นี่แหละครับ
แม่นอยู่บ่
มื้อนี้มีให้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะ ยืนยันราคาตามที่บอกไปนะครับ
ตามไปเลยนะครับ
เปลี่ยนบ่ได้ครับ บ่ให้เปลี่ยนเด้
บ่ได้ บ่ได้เปลี่ยนบ่ได้
เออถ้าเราเปลี่ยนนี่ ตัวนี้คันเราสิขาย 73 70 โทรมาหาผมนะพี่น้องเด้อ ให้เอา 69 ให้ต่อเอาเท่านั้นล่ะ
เออ
นะครับ ตัว 49 นี่ก็งามเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักทรงนี่สวยสมูทนะครับเนาะ นี่ มาเบิ่งตัวจริง
ตัว 75 งามนั่นน่ะ
นี่ ตัวนี้ก็งาม
เนี่ย 75 ลูก CY นะครับ
CY เอามีใบ
ถ่ายมุมนี้นะ ทางมันวางมันบ่ได้ถ่ายมุมนี้
มีใบมีหลอดสุดโตเด้อพี่น้อง
ถ่ายมุมทางนี้เนี่ยนี่
ให้เบิ่งมุมนี้ให้ เอาเบิ่งสองตัวนี้
โอ้ หน้างามอีหลี ตัว 49,000 เสียดายเลย
ยกชุดไปก็คุ้มพี่น้องชุดนี้สี่ตัวนี่
เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม